นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลลงพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะย้ำว่ารัฐบาลไม่มีเวลาทดลองงานกับปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนใต้พร้อมสั่งหน่วยงานความมั่นคงให้ทำงานเชิงรุกติดตามจากคุณติชิลาพุทธสารพันธ์รายงานสดจากค่ายสิรินธรจังหวัดปัตตานีคุณติชิลาเชิญค่ะ
ขณะนี้นะคะเฮลิคอปเตอร์ของนายกรัฐมนตรีที่อยู่ด้านหลังของดิฉันนั้นกำลังยกตัวออกจากค่ายสิรินธรจังหวัดปัตตานีแห่งนี้เพื่อเดินทางต่อไปยังจังหวัดสงขลานะคะโดยก่อนหน้านี้ในส่วนของนายกรัฐมนตรีเน้นย้ำนะคะว่าอยากให้ทุกภาคส่วนนั้นทำงานแบบบูรณาการกันและบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมค่ะ นายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีกล่าวภายหลังการประชุมร่วมกับหน่วยงานด้านความมั่นคงที่ค่ายสิรินธรอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีนะคะโดยได้มอบข้อสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยกระดับงานด้านการข่าวเชิงรุกและให้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมโดยจะต้องดูแลคุ้มครองประชาชนนะคะขณะที่ผู้กระทำผิดก็ต้องเร่งติดตามนำตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างเด็ดขาดรวมถึงให้ทุกภาคส่วนนั้นทำงานแบบมีเอกภาพและบูรณาการกันค่ะ ทั้งนี้แม้ว่าจะมีเหตุความรุนแรงเกิดมากขึ้นในช่วงที่ผ่านมาแต่ยืนยันว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่มีเวลาทดลองงานและพร้อมปฏิบัติงานในพื้นที่นะคะนอกจากนี้ได้สั่งการให้มีการดูแลพื้นที่ชายแดนซึ่งมีช่องว่างทำให้ผู้ก่อเหตุหลังการสร้างสถานการณ์ก็จะเดินทางข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านเพื่อหลบหนีส่วนการพูดคุยสันติสุขยืนยันว่ารัฐบาลนั้นจะเดินหน้าต่อเพราะเห็นว่าเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดแล้วนะคะด้านพลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตาหัวหน้าคณะพูดคุยสันติสุขคนใหม่กล่าวว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมทีมฝ่ายไทยเพื่อเดินหน้ากระบวนการพูดคุยสันติสุขโดยในระยะต้นนั้นจะยังคงใช้กระบวนการเดิมคือมีประเทศมาเลเซียเป็นประเทศผู้อำนวยความสะดวกและพูดคุยกับกลุ่มแบเอ็นแต่ก็จะพูดคุยกับกลุ่มอื่นร่วมด้วยค่ะ ขณะนี้ในส่วนของเฮลิคอปเตอร์ของนายกรัฐมนตรีนั้นอยู่ระหว่างการที่จะเดินทางออกไปจากนี้นะคะโดยในส่วนของนายกบอกนะคะว่าเป็นห่วงสถานการณ์ในพื้นที่และยืนยันถึงความตั้งใจจริงของรัฐบาลที่จะเข้ามาแก้ปัญหาความไม่สงบค่ะนี่คือบรรยากาศทั้งหมดจากยะลาค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณติชิลาค่ะ